แจกสูตรผักขมอบชีส อร่อยง่าย ทำได้ที่บ้าน ผักขมอบชีส เมนูยอดฮิตที่หลายคนชื่นชอบ ด้วยความหอมมันของชีสที่อบจนเยิ้ม และรสชาติกลมกล่อมของผักขมที่เข้ากันอย่างลงตัว ใครที่อยากลองทำเมนูนี้ที่บ้าน เรามีสูตร และวิธีทำแบบง่ายๆที่คุณสามารถทำตามได้ พร้อมเคล็ดลับการเพิ่มความอร่อยแบบมืออาชีพ วัตถุดิบสำหรับผักขมอบชีสผักโขม หรือผักขมต้มสุก บีบน้ำออกให้แห้ง สองร้อย กรัมเนยจืด สอง ช้อนโต๊ะกระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนชาหอมหัวใหญ่สับ สอง ช้อนโต๊ะวิปปิ้งครีม หนึ่งทับสอง ถ้วยนมสด หนึ่งทับสอง ถ้วยชีสมอสซาเรลล่า สองร้อย กรัมชีสพาเมซานสำหรับโรยหน้า ห้าสิบ กรัมเกลือ และพริกไทยสำหรับปรุงรส วิธีทำผักขมอบชีสหนึ่ง เตรียมผักขม ล้างผักขมให้สะอาด แล้วนำไปลวกในน้ำเดือดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นบีบน้ำออกให้แห้งสนิท เพื่อป้องกันไม่ให้เมนูมีน้ำเยอะเกินไป สอง ผัดผักขม ตั้งกระทะด้วยไฟกลาง ใส่เนยจืดลงไปจนละลาย ใส่กระเทียม และหอมหัวใหญ่ลงผัดจนมีกลิ่นหอมใส่ผักขมลงไปผัดให้เข้ากัน สาม ทำซอสครีม เติมวิปปิ้งครีม และนมสดลงในกระทะ คนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือ และพริกไทยเล็กน้อย สี่ เตรียมอบตัก ส่วนผสมใส่ถาด หรือภาชนะที่สามารถเข้าเตาอบได้ โรยชีสมอสซาเรลล่า และชีสพาเมซานให้ทั่ว ห้า อบผักขมเปิด เตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นำถาดเข้าอบประมาณ หนึ่งห้าถึงสองศูนย์ นาที หรือจนชีสด้านบนละลาย และเป็นสีเหลืองทอง หก เสิร์ฟทันที เมื่ออบเสร็จ นำออกจากเตา และเสิร์ฟทันที พร้อมขนมปัง หรือเป็นเมนูเคียงสำหรับอาหารจานหลัก เคล็ดลับเพิ่มความอร่อยใช้ชีสหลากหลายชนิด เช่น เชดดาชีส หรือกามองแบร์ เพื่อเพิ่มรสชาติที่หลากหลายหากชอบรสชาติเข้มข้น สามารถเพิ่มเบคอน หรือไก่ฉีกลงไปในส่วนผสมเลือกใช้ผักขมสดใหม่ และล้างให้สะอาดเพื่อให้รสชาติสดชื่นยิ่งขึ้น ซีทิปหากคุณกำลังมองหาเมนูง่ายๆที่สามารถทำได้ในทุกโอกาส ผักขมอบชีส เป็นตัวเลือกที่ดี ไม่ว่าจะทำกินเอง หรือจัดปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน สูตรนี้จะช่วยให้คุณได้รสชาติที่เหมือนร้านอาหาร อีกทั้งยังสามารถปรับสูตรได้ตามความชอบ คำคนหายอดนิยมวิธี ทำผักขมอบชีส ผักขมอบชีสเตาอบสูตรอาหารทำง่ายอาหารอิตาเลียนโฮมเมดเมนูชีส ลองทำแล้วอย่าลืมแชร์ความอร่อยของเมนูนี้กับเพื่อนๆนะคะ